สวัสดีอย่างเป็นทางการครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะพูดถึงการเขียนบทความเพื่อส่งตีพิมพ์นะครับ
อาจารย์ครับ ขอบ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย วันนี้ถ้าท่านใดมี manuscript ที่เขียนไปแล้ว หรือว่า proposal หรือเอกสารอะไรก็ได้นะครับ ที่มันจะเป็นประโยชน์กับการเขียนเนี่ย เรานำมาคุยกันได้นะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกวารสาร การเตรียมเนื้อหานะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็การเขียนบทความนะทุกท่านจะเห็นว่าผมจะไม่ลงไปที่เรื่องการเขียนบทความในทันที เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนการเตรียมการเนี่ยก่อนจะถึงบทความเนี่ยสาม step นะครับ อันนี้ผมแบ่งเองเนาะหลายท่านอาจจะแบ่งแบบอื่นนะครับนะเพราะงั้นการเขียนมันไม่ใช่แค่งานเขียนครับ มันเราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นๆเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับอ่าไม่ว่าจะเป็นกับผู้ให้ทุนของเราว่าเขาต้องการอะไรนะครับสถาบันที่เราสังกัดนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาเราบางทีก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบ journal นี้เราก็ลงไม่ได้นะเขาชอบอีก journal หนึ่งนะครับ เขาชอบอีกสไตล์หนึ่งตัวเราเองเราชอบแบบไหนเราสนใจ journal ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะเขียนแบบไหนนะครับนอกจากนั้นนะครับเราต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการขอจริยธรรมนะครับ ยุ่งเกี่ยวกับมหาลัยของเราที่มีหน่วยงานที่อนุมัติจริยธรรมนะครับ เราต้องไปใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการวิเคราะห์ผลวิจัย การทำตาราง การทำรูปภาพนะครับ เราต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็นด้านสังคมศาสตร์ก็อาจจะใช้เป็น Atlas ที ไอ หรือว่าใช้เป็น NVivo หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ ถึงจะมาที่การเขียนบทความ ซึ่งเราจะต้องไปใช้วิทยายุทธในการเขียนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ลัคนาครับผม
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จากที่ไหนแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
เอ่ออะไรนะคะอาจารย์
เอ่อเอ่อมาจากสถาบันไหนนะครับ
อ๋อมาจากมหาวิทยวิทยาลัยรังสิตค่ะ
เป็นสาขานวัตกรรมเหมือนกันไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค วันนี้นวัตกรรมมาสามท่าน โอเค ขอบคุณครับท่านใดสะดวกเปิดกล้องก็เปิดไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะได้รู้สึกว่ามีมีเพื่อนอยู่นะ บางทีบางทีไม่มีคนเปิดกล้องเนี่ย เอ๊ะจะรู้สึกหวาดระแวงนิดนึงนะ วันนี้เราจะขออนุญาตเอ่อ พูดถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ เพราะว่ามีประชุมด่วนต้องขออภัยนะ การเขียนบทความนะครับ เราต้องใช้โปรแกรมในการอ้างอิงด้วย บางท่านมี reference สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ บางคนเป็นร้อย แต่ให้ให้นั่งเขียนแบบ ใช้มือเขียนโดยไม่ใช้โปรแกรมเนี่ย ยากลำบากเหมือนกันนะครับ อาจจะใช้ EndNote หรือว่าใช้ Zotero บางทีก็ใช้อ่า Mendeley อย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมว่า EndNote นะผมชอบสุดละ อันดับแรกเรามาดูการเลือกวารสารนะครับ เพื่อที่เราจะตีพิมพ์ ก่อนอื่นจะพูดถึงฐานของวารสารก่อนนะครับ ถ้าท่านใดเข้าครั้งที่แล้วก็คงจำได้ว่า หลังจากที่เราเรียนจบไปเนี่ยครับ เราต้องขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์เนี่ยนะครับ เราต้องเผยแพร่ในวารสารเหล่านี้นะครับ ที่อยู่ในฐาน ERIC MathSci PubMed Scopus Web of Science นะครับ เจ เอส ที หรืออ่านว่า เจ เอส ที โอ อาร์ ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ หรือ Project Muse ผมไม่ได้รู้จักทั้งหมดนะฮะ ที่ผมเคยเห็นอาจารย์ ที่มมสตีพิมพ์เนี่ยมี ERIC นะครับ PubMed นี่เป็นด้านการแพทย์ นะครับ Scopus นี่ครอบคลุมทุกด้านและใหญ่ที่สุดนะครับ Web of Science ก็ทุกด้าน เล็กกว่า Scopus นิดนึง แต่เก่าแก่กว่าเยอะนะครับนะ เก่าแก่กว่าประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ปีนะครับ ซึ่งกำหนดให้ตีพิมพ์ในสาร เอส ซี เอ อี เอส เอส ซี ไอ เอ เอช ซี ไอ เท่านั้น แต่มันคืออะไรล่ะพวกนี้ตัวย่อเนี่ยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ ในสายสังคมศาสตร์เนี่ยถ้าขอตำแหน่งวิชาการเนี่ย ให้สามารถตีพิมพ์ในทางด้าน ไทย Thai Journal Citation Index หรือว่า ที ซี ไอ ได้นะครับ ถ้าเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์จะไม่ได้นะครับ ด้านวิทยาศาสตร์จะเป็น สามจุดหนึ่ง เท่านั้น อันนี้เป็นเกณฑ์เก่านะฮะ หกสิบสอง แต่ว่า เกณฑ์ หกสิบสี่ เนี่ยคงจะคล้ายๆกันนะครับพอดีหาเอกสารไม่เจอ มาดูอันดับแรกเลย ไอ เอส ไอ นะครับนะซึ่งเป็นฐานที่มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงที่สุดเลยนะครับ นะ ความเป็นมาก็คือคุณยูจีนกาฟิลเนี่ยครับเขาได้ตั้งสถาบัน สารสนสารสนเทศวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่า ไอ เอส ไอ เนี่ยขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ แล้วก็สร้างคำขึ้นมานะครับว่า Citation Index หรือว่าดัชนีอ้างอิง ฐานข้อมูลที่อยู่ใน ไอ เอส ไอ นะครับ นะถูกซื้อต่อโดย Thomson Reuters นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ไอ เอส ไอ Web of Knowledge นะชื่อยาวขึ้นนะฮะจึงไม่มีอะไรนะ แล้วก็ ไอ เอส ไอ เดิมนะครับ แต่เปลี่ยนชื่อนิดหน่อย หลังจากนั้นปี สองพันสิบหก ครับ บริษัท Clarivate Analytics นะครับ ก็มาซื้อต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น ไอ เอส ไอ Web of Science ถ้าคนที่เคยตีพิมพ์เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วก็จะเรียกกันย่อๆว่า ไอ เอส ไอ นั่นแหละ เพราะตอนนั้นมันยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ เราก็จะคุ้นกับคำว่า ไอ เอส ไอ กันมากกว่า ซึ่ง หก ปีมานี่เองนะครับ มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ Clarivate Version ของ ไอ เอส ไอ ในฐาน ไอ เอส ไอ ก็จะมีวารสารนะครับ อยู่ประมาณสักหมื่นกว่าฉบับนะ ที่เป็น เอส ซี ไอ อี เอส เอส ซี ไอ เอ เอช ซี ไอ นะ วันนี้ทุกท่านนะที่เข้ามาเนี่ยเป็นสายสังคมศาสตร์เนี่ยนะ ก็จะเน้นไปที่ เอส เอส ซี ไอ ครับ เพราะงั้นถ้าท่านตีพิมพ์นะครับแล้วเห็นเครื่องหมายนี้ เอส เอส ซี ไอ อยู่บนหน้า Journal ก็แปลว่าอุ่นใจได้ว่าเป็นวารสารที่มีมาตรฐานนะครับ ส่วนวารสาร อี เอส ซี ไอ นั้นนะครับ เป็นวารสารที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้เข้า เอส เอส ซี ไอ ครับนะเขาเรียกว่า emerging emerging ก็คือเพิ่งเกิดขึ้นมา เพราะงั้นตัวนี้จะไม่มี impact factor เช่นเดียวกันกับหนังสือกับ พวกเอกสารรวม conference นะครับ ก็จะไม่มี impact factor นะ แต่บางสถาบันสามารถให้ใช้ รายงานการประชุมหรือว่า conference proceeding เนี่ยใช้จบได้นะครับสำหรับ นิสิตนักศึกษาปริญญาโทครับ ท่านใดเรียนโทอยู่ก็สามารถที่จะสอบถามไปทาง มหาวิทยาลัยของท่านได้นะครับ เจ้าตัว เอส เอส ซี ไอ กับ เอส เอส ซี ไอ นะครับนะ เอส ซี ไอ อี กับ เอส เอส ซี ไอ ชื่อย่อเยอะนะสับสนนะ เขาจะเอามารวมกันนะครับเป็นรายงานที่ชื่อ เจ ซี อาร์ หรือว่า Journal Citation Report นะครับซึ่งออกมาทุกปีนะครับ ออกมาเป็นคะแนนที่ชื่อ Impact Factor Impact Factor นั้นมาอย่างไร Impact Factor มาจาก การที่เอาจำนวน citation ต่อปีนะครับของวารสารนั้น citation ก็คือจำนวนที่ถูกอ้างอิงครับ มาหารจำนวน paper ในรอบ สอง ปีนั้น หารออกมาได้เท่าไหร่ นั่นคือ Impact Factor อย่างเช่นวารสาร Nature นี่นะครับ มี Impact Factor อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด หมายความว่า ใน สอง ปีนั้นนะครับ มันถูก อ้างอิงไป เจ็ดหมื่น กว่าครั้ง แล้วก็ตีพิมพ์ไปพันกว่าครั้ง หารออกมาแล้วได้ สี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นวารสารไหนเนี่ยนะ ที่ถูกอ้างอิงเยอะแล้วก็ตีพิมพ์น้อยๆเนี่ยโอกาสที่ Impact Factor สูงก็จะมีเยอะ ถือว่ามีคุณภาพสูงนะครับ ต่อไปนะครับ ฐานที่สองก็คือ Scopus ซึ่งหลายๆท่านอาจจะคุ้นชื่อมากกว่า ไอ เอส ไอ นะครับ Scopus มันคือ เป็นเครื่องหมายการค้านะครับของฐานอ้างอิงวารสารเนี่ย ที่ก่อตั้งโดยบริษัทที่ชื่อ Elsevier จากประเทศเนเธอร์แลนด์